นั่นแหละได้แล้ว
จันทิมา Tower Channel ค่ะ ห่างหายไปนานเลยค่ะวันนี้เราก็มาเข้าครัวกัน นะคะเดี๋ยว รู้สึกหิวค่ะวันนี้รู้สึกหิวก็เลยว่าทำอะไรทานกันดีกว่า เลยนึกอยู่ว่าจะทานอะไรกันดีนะคะพอดีวันนี้เมื่อตอนเช้าค่ะไปเดินหน้าหาดมาแล้วก็เจอปูค่ะเจอปูลอบนะคะตัวเล็กแต่แน่นนะคะมีไข่จันทิมาเลือกเอาแต่ไข่ไข่มาทั้งนั้นเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะนี่เห็นไหมคะนี่ปูเล็กค่ะปูเล็กปกติแล้วปูไซส์นี้ทำส้มตำนะคะแต่พอดีเสียดายค่ะวันนี้ไปเลือกปูไข่มา ปูไข่จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะแล้วแน่นปูจะแข็งดึงเลยจะบีบไม่ลงเลยเนี่ยส่วนมากไข่
ไข่ไหม ไม่ใช่ปูเล็กเหรอฮะ
อันนี้เป็นปูเล็กค่ะเป็นปูเล็ก
เป็นปูเล็ก
แต่มันเป็นปูลอบไงลองแกะดูนะคะ
ปูลอบเหรอ
แล้วก็มัน
ตัวแค่นี้มีไข่แล้วเหรอ
โอ้ยมั่นใจได้เลยค่ะ โอ้โหเห็นไหมคะ
โอ้จริงด้วยว้าว
เห็นไหมคะไม่พลาดค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆมานะคะบอกโทรมาหาจันทิมาก่อนให้จันทิมาเลือกให้เห็นไหมคะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ปูไข่ปูไข่ โอ้
ไข่ทั้งนั้นเลยค่ะนี่เดี๋ยววันนี้จันทิมาจะนึ่งทานนะคะ
ปูไข่ หนึ่งชิ้นน้ำจิ้มนะ
มันเป็นปูลอบค่ะอันเนี้ย
ปูลอบ
ปูลอบไม่ใช่ปูอวนนะคะ
ปูลอบหมายถึงปูลอบ
เชื่อไหมเดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ดีกว่านะคุณโจเดี๋ยวเราลองมาทายกันว่าเนี่ยสมมติจันทิมาหยิบมา3ตัว
จุ่มเอาลอบ จุ่มลงไป อะไรนะ ครับ
จันทิมามั่นใจได้เลยว่าทั้ง3ตัวนี้ต้องเป็นปูไข่ทั้งหมด
มาลุ้นกัน
นะคะ เช่นอันนี้
ระวังนะ
นี่เห็นไหมคะอันนี้ไข่
ไหนไข่
ค่ะแต่ก็ไข่ยังอ่อนอยู่ไข่เหลืองๆเพราะเขาตัวยังเล็ก
อ๋อไข่อ่อนอยู่
แล้วก็ ตัวนี้โอ้ตัวนี้ก็แน่นมากแต่ว่าเป็นมันค่ะ
ไข่มัน
มันซะเยอะนะคะ อย่างตัวนี้ก็ไข่เห็นไหมคะส่วนมากจะไข่ค่ะ เห็นไหมคะนึ่งเลยเดี๋ยวทานเป็นอาหารกลางวันเลยค่ะวันนี้ ก็ได้มา2 กิโลค่ะ พอดี <laughs> เขายังไม่บอกเลยนะคะว่ากิโลเท่าไหร่ พอห
โลละ 100
ยิบมาปกติถ้าเกิดเป็นปูเล็กแบบนี้นะคะเราเอามาทำส้มตำเป็นปูไซส์เล็กเพราะเราไม่สามารถเอามาขายเป็นปูนึ่งได้นะคะ ก็จะกิโลนึงก็ประมาณ100 120 บาทราวๆนี้ค่ะ
อันนี้100 เดียว
เห็นไหมคะ
หักคอเลย100 เดียว ไม่ถึง100หรอกมั้ง
นี่น้องเขามา2 โลเดี๋ยวมานึ่งแล้วก็เดี๋ยวทำน้ำจิ้มค่ะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไม่ใส่น้ำตาลอร่อยอร่อย นะคะ เยอะนะคะ2 กิโลก็เยอะค่ะ
ใช้ GoPro 4 Session ถ่ายทั้งสองกล้องเลยนะฮะแต่คนละ
โอเค
channel นะครับ <laughs> จันทิมา Travel Channel กับคุณนิโจ
มาเดี๋ยวเรามานึ่งกันเลยนะคะน้ำเดือดแล้วค่ะ
Travel Channel นะครับ
น้ำเดือดแล้วมานึ่งกันเลยนะคะเดี๋ยวก็ได้ทานกันเลยค่ะ
คุณนึ่งเป็นสดๆนี่เหรอ
นึ่งอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเพื่อนๆบอกอุ้ยโหดร้าย
มันไม่ใช่อู้ตายแล้วตายแล้วอุ้ยจริงๆด้วยเขายังไม่ตายจริงด้วย
จริงๆมันก็เป็นอย่างนี้นะ บางตัวมันยังไม่ตายเลย
เดี๋ยวปิดฝาก่อนไม่เอาไม่อยากมอง
เอาปิดฝาปิดฝา ปิดฝาเลยครับ ก็เป็นอาหารของมนุษย์นะฮะก็คงไม่เป็นไรครับปิดฝา
ก็ส่วนมากก็จะเป็นปูที่อุ้ยตายแล้วกลัวแล้วเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นหาว่าจันทิมาใจคอโหดร้ายค่ะแต่มันจำเป็นต้องทานนะคะอยากทานสดๆ
ปิดฝาปิดฝา เวลาครับบางทีอย่างญี่ปุ่นเขาแล่สดๆก็มีนะครับ
เนี่ยค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ใส่ซาซิมิอะค่ะทานสดๆอร่อยมาก
เหรออ๋อ
ใช่
อันนี้คืออะไรนี่นึ่งอะไร
นี่แต่อ๋อขนมเทียนขนมเทียนโอเคเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ
ไม่มีอะไรอ๋อ โอเค ทำจิ้มเลย
ทำน้ำจิ้มสูตรจันทิมาค่ะ
ไปตามข้างนอกนะตามข้างนอกนะ ดูก่อนดิไหนดูก่อนดิเปิดลุ้นหน่อยดิเปิดลุ้นหน่อยดิ
อุ้ยไม่เปิดแล้วให้สุกก่อน
ไม่เปิดลุ้นนิดนึง โอ้นี่ครับโอ้ เตรียมตำน้ำจิ้มกันนะครับ
เอ๊ะขิงหายไปไหนหมดเนี่ย
นี่ดูกล้องคุณเล็กเขานะครับโห ลืมจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวแดงๆอย่างนี้นะ คือถ้าไปแอบถ่ายหรือว่าไปถ่ายตาม ตลาดตามอะไรเนี้ยคือไม่อยากให้เขารู้ว่าเราบันทึกนะครับเรากดปิดได้นะครับสำหรับปุ่มแดงตัวนี้นะ แต่คุณนิโจยังไม่ได้ตั้งให้เขาทีนะฮะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้ครับแกะกล่องแล้วมาลองใช้ดูนะครับสำหรับ GoPro 4 Session ตัวใหม่นะครับของคุณจันทิมานะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับการ นึ่งปูโอ้นี่ครับสุกแล้วครับเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บนึงนะฮะ ก็น่าจะใช้ได้นะฮะ ปูนึ่งครับปูเล็กๆครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ค่ะทีนี้ก็ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ถ่ายอยู่ เนี่ยถ้าถ่ายจะเป็นสีแดงเนี่ยไม่เป็นไรเราจะได้รู้ว่ามันถ่ายแต่ว่าถ้า เราไปถ่ายตามตลาดตามอะไรเงี้ยเราก็ปิดไว้ดี
พริกสด โอเคแล้วก็มะนาวนะคะแล้วก็พริกค่ะ ทำทานเอง
เมื่อวานนี้ยังอยู่ไหมน้ำจิ้มเมื่อวานนะ
มีอยู่ในนี้
เนี่ยผสมกันสุดยอด
ค่ะ
นี่เลยอุ้ยแค่นี้ก็เอาแล้วเนี่ยแต่จะเอาเพิ่มหน่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่
เนี่ยสุดยอดเลย น้ำจิ้มเขาคุณเรียกเขาทำอร่อยมาก ลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ
เขาชอบใส่ร้ายค่ะโจชอบใส่ร้าย เขาจะบอกว่ายังไงรู้ไหมคะเมื่อกี้เขาบอกว่าลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
อันนี้
เอาเงินกูคืนมาเขาจะพูดอย่างนี้
เอาเงินกูคืนมา
<laughs> เขาจะพูดอย่างเงี้ย ปอกไอ้นี่ผ่ามะนาวให้หน่อยดิ
เดี๋ยวเตรียมมีด
อันนี้ไม่ต้องปั่นนะคะตำทานเองค่ะตำนิดๆหน่อยๆก็ ตำเอาเองเลยค่ะแต่ถ้าตำเยอะๆนะคะก็ไม่ตำอย่างนี้แล้วค่ะปั่นเอาค่ะ
โจ Professional นะครับ มาดูน้ำจิ้มสูตรเด็ดของคุณเล็กจันทิมานะครับ โอ้เป็นวิธีการตำแบบ สุดยอดเลยนะครับสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ด ตำแบบสดๆใหม่ๆเลยนะครับ
ก็เราทานเองเราอยากทานอร่อยอร่อยเราก็ต้องตำถึงจะทานเลยนะคะค้างไว้มันก็จะไม่อร่อยอะค่ะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับก็หลักๆนะครับ
อันนี้ก็มีจะมีขิงนะคะขิงอ่อนนิดนึงแล้วก็กระเทียมเกลือ
เทียมเกลือพริกสด
พริก นะคะพริกสด
มะนาว
แล้วเดี๋ยวเราก็หั่นมะนาวใส่ไม่ต้องแหลกมากแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
ใส่ รสดีหน่อยไหม
ไม่
ชูรสรสดีนิดหนึ่ง
ชูรสไม่ใส่ดีกว่า
ชูรสไม่ใส่นะครับ ก็ นะครับซุนิโจก็ถ่ายด้วยกล้อง iPhone นะครับ หน้าตาของ โอ้หามะนาวเหรอ
มะนาวนะคะ เพื่อนๆหั่นกันยังไงคะมะนาว หั่นแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยเพราะหั่นแบบนี้รู้สึกว่าเนื้อไอ้เนื้อกับเม็ดมันจะแยกกันนะคะแล้วก็เอาออกง่ายๆเพราะว่าเม็ดมันจะมาอยู่โซนนี้ซะมากกว่า บางคนเขาก็หั่นแบบครึ่งลูกเลย นะคะ ไม่เป็นไรหั่นยังไงก็ได้เนาะ เห็นไหมถ้าเราหั่นแบบนี้เม็ดมันจะไม่ติดนะคะ เม็ดมันจะไม่ติดมาก
น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่นะ
อ๋ออยู่นี่จ้ะ มาแบ่งนี่ไปอ่ะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
จ้าจ้ะ เขาสงวนลิขสิทธิ์เขาไม่ได้ให้นิดเดียวพอนิดเดียว
แต่ว่าต้องเติมนิดนึงเนาะ
พอ ไปแค่นั้นแหละ
มันไม่มีน้ำเลยนะเดี๋ยวเติมให้แกหน่อย
นี่ครับสีสันน่ารับทานมาก สุดยอดนะครับ
ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ให้ยายใช่ไหมยายชอบ กินแบบ
อันนี้เฉพาะน้ำจิ้มของปูนะฮะ นี่ปูกำลังนึ่งอยู่ด้านนู้นนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะมากินปูโชว์กันด้วยนะคะ
อันนี้กล้องตัวใหม่ของคนเล็กนะฮะ
มือล้างแล้วนะคะเนี่ยสะอาดแล้วค่ะ
GoPro 4 Session ครับดูครับ
แล้วพอดีวันนี้เล็กก็เลยลองกล้องด้วยค่ะได้มาเมื่อวาน ค่ะ
คุณโจก็ลองกล้องเหมือนกันครับใช้กล้อง ใช้ไม้ Smart Step นะครับ ไม้กันสั่นนะครับ ดูจังหวะนะครับนี่ครับ อันนี้ได้นะ
อันนี้มันใช้ได้ทุกรุ่นใช่ไหมล่ะ
ได้ทุกรุ่นเนี่ยดี
iPhone 6 Plus ใช้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวขอยืมใช้บ้างนะ
ได้เลยครับ6 Plus ก็ใช้ได้ เวลาเราไปถ่ายอะไรที่ว่ามัน ที่ต้องใช้ความนิ่งนะฮะก็ ใช้ได้นะแต่ว่ามีข้อเสียคือเราต้องไปจับมันนะฮะ ตั้งไม่ได้ครับตั้งก็ต้องทำอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ไว้สำหรับเดินถือนะฮะเดินจับ นี่ครับเริ่มหอมแล้วครับสำหรับกลิ่นของ ซีฟู้ดนะฮะ
อันที่มาไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
เดี๋ยวให้มันโดนน้ำสิ
ไม่ใส่น้ำตาลมาก
ของแท้เขาก็สายก็ต้องบินนะครับของแท้ที่ร้านนะ
หักค่ะหัก
ก็ตำแรงโหดโหดเกินนะครับ
ไม่ใช่มันหล่น
อ๋อมันหล่นเหรอ
เด็กๆทำหล่นมากกว่า
เด็กๆทำหล่นผมนึกว่าตำแหลกตำแบบ โหดเกินแล้วก็ ทำให้สาก ถึงขนาดแบบกระเด็นเอาไว้นะครับอ๋อไม่ใช่นะครับ
หักเลย
มันหล่นนะครับ หอมสะใจครับอ่ะเดี๋ยวตามไปดูตรงนู้นนะครับว่าปูเรา นึ่ง อันนี้ครับดูหน้าคน เป็นไงบ้างชิม
อร่อยมาก
อร่อยมาก